สวัสดีครับ ข่าวจริงวันนี้ครับนำเสนอข่าวดีสำหรับคนที่กำลังทำงานและรู้สึกว่าเหนื่อย อยากจะพักผ่อน อยากจะไปชาร์จแบต แล้วกำลังมองหาช่วงวันหยุดยาว มีข่าวดีครับเพราะว่าคณะรัฐมนตรีนั้นมีมติเห็นชอบนะครับให้มีวันหยุดเพิ่มเติม ถึง สอง ช่วง สอง เดือนเลยทีเดียวนะครับ ทั้งนี้ครับในการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็มีมติเห็นชอบนะครับให้วันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า พฤศจิกายน และวันศุกร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนั้นเป็นวันหยุดเพิ่มเติม นั่นหมายความว่าสัปดาห์นั้นครับจะหยุด สี่ วันเต็ม ก็คือวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า วันศุกร์ที่ ยี่สิบ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สี่ วัน สี่ คืนเต็มๆเลยนะครับ นี่คือช่วงแรก นอกจากนี้ครับก็ยังมีมติเห็นชอบให้มีการหยุดเพิ่มเติมนะฮะก็คือวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ก็จะหยุดยาวเช่นเดียวกันครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าในช่วงเดือนธันวาคมนั้น จริงๆแล้วจะมีวันหยุดชดเชยคือวันที่ เจ็ด ธันวาคมนะครับ เพราะว่าปีนี้วันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคมนั้นตรงกับวันเสาร์ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องไปหยุดชดเชยวันจันทร์ที่ เจ็ด ธันวาคม แต่ว่าคณะรัฐมนตรีนั้นมีมติให้ยกเลิกวันหยุดชดเชยในวันที่ เจ็ด ธันวาคมครับ แล้วไปหยุดในวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคมแทน เพราะฉะนั้นครับสัปดาห์นั้นวันพฤหัสบดีที่ สิบ ธันวาคมนั้นเป็นวันรัฐธรรมนูญเป็นวันหยุดอยู่แล้ว แล้วก็จะมีวันหยุดเพิ่มเติมคือวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคม วันเสาร์ที่ สิบสอง ธันวาคม และวันอาทิตย์ที่ สิบสาม ธันวาคม หยุดยาว สี่ วัน สี่ คืนเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังจะตั้งโปรแกรมว่าจะไปพักผ่อนที่ไหนดี มี สอง ช่วงครับ พฤศจิกายน วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกา สี่ วันนะฮะ ส่วนธันวาคมครับ วันที่ สิบ ธันวาถึง สิบสาม ธันวาคม สี่ วันเช่นเดียวกัน เอาละครับแหมเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า <laughs> ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย บรรดาเว็บไซต์บรรดาแอปนะที่จองห้องพักเนี่ย คงจะเรียกว่ามีผู้ใช้บริการกันเยอะหน่อยละครับ เพราะเรามีประสบการณ์จากวันหยุดยาว สอง ครั้งที่ผ่านมาแล้วนะครับว่าโรงแรมตามจังหวัดต่างๆที่เป็นเมืองท่องเที่ยวเนี่ยโอ้โห เรียกว่าจองกันแน่นเอียดเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นรอบนี้ใครจะไปไหนต้องตั้งโปรแกรมกัน แต่แน่นอนครับในช่วงปลายปีแบบนี้ช่วงหน้าหนาว จุดหมายปลายทางคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาคเหนือไล่ไปตั้งแต่เพชรบูรณ์เลยฮะ เชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนแพร่น่านจะไปไหนก็แล้วแต่ละฮะ ตั้งโปรแกรมและก็จองที่พักกันแต่เนิ่นๆนะครับ พอเชื่อแน่นอนครับว่าในช่วง สี่ วันทั้ง สอง เดือนนั้น รถจะติดและคนจะไปเที่ยวกันเยอะ โรงแรมห้องพักเนี่ยจะถูกจองอย่างรวดเร็ว เลือกกันให้ดีครับว่าจะไปที่ไหน แต่ก็ต้องย้ำเตือนตัวเองนะครับว่า หนึ่ง ก็คือการ์ดไม่ตก สอง ก็คือเดินทางด้วยความระมัดระวัง มีน้ำใจให้แก่กันนะครับ แล้วก็เคารพกฎจราจร ช่วงนี้หมดเวลาครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ